สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็น รถ Ford นะครับ เป็น Ford Ranger นะครับผมตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ทางร้านเราได้ทำการตกแต่งเรียบร้อยนะครับติดฝากระโปรง Kevlar นะครับผม ติดแก้มนะครับแก้มข้างนะครับ4ล้อนะครับผมตัวนี้จะเป็น Ford ล้อยางนะครับ จอสัมผัสนะครับผมมีจอสัมผัส ตรงนี้นะครับแล้วก็มีจอ ไว้ดูข้างหลังนะครับเหมือนของจริงเลยนะครับติดเครื่องเสียงนะครับผม มี power อยู่ข้างหลังนะครับนี่นะ นี่เป็น power จริงนะครับสามารถ เร่งเสียงได้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็มี รูปโมเดลรถนะครับอยู่ตรงท้ายนะครับปิดได้นะครับ ที่ชาร์จให้3ตัวนะครับสามารถชาร์จลำโพงมีแบตอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ มีรีโมทบังคับนะครับผมสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีไฟรอบเลยนะครับผม นี่นะครับ ประตูเปิดได้2ฝั่ง นะครับผม จะมีควันนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังมีควันพลาเหยียบคันเร่งนะครับ ควันจะออกตรงท้ายนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงท้ายนี่นะ เห็นไหมครับ นะ ครับผมจะมีควันเป็นไอน้ำนะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีไฟรอบนะครับ มีจอนะครับดูหนังได้นะครับเสียบแค่เสียบ USB นะครับ เสียบอยู่ข้างหน้านะครับจอจะขึ้นมาข้างหลังนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับมีไฟลำโพงนะครับ นี่ฮะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากครับผมนี่ครับ เป็นล้อยางนะครับ4ล้อเลยนะครับฝากระโปรงหน้าเปิดได้นะครับ นี่นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเกียร์นะครับปรับ2ปรับ4ได้นะครับตรงนี้ วิ่ง4ได้วิ่ง2ได้นะครับคันเร่งนะครับ เดินหน้าออกตัว smooth เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับถอยหลังนะครับได้นะครับผม เนี่ยปุ่มกดได้ครับมีไฟนะครับตรงนี้ นี่ฮะกุญแจเป็นแบบกุญแจนะครับ เปิดอีกล็อกหนึ่งได้ นี่นะครับผม โอเคครับก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์085นะครับ0424930นะครับ ย้ำนะครับ0850424930นะครับผม ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับ อ้อลืมไปที่ชาร์จนะครับ นี่นะ สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับเนี่ย12 โวลต์นะครับ ก็รูชาร์จก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับใต้นี้เลยนะเตรียมดำนี่นะครับ แล้วก็ส่วนพวกลำโพงเครื่องเสียงนะครับก็จะมีรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับใต้นี้เลยนะ นี่นะครับ2รูนะครับ แล้วก็ชาร์จตามที่เราเขียนไว้นะครับ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับผมนี่ก็รีโมทนะครับ ปรับได้3 speed นะครับผมปิดได้นะครับตรงท้าย นะครับ ตรงท้ายปิดได้เลยนะฮะนี่ครับ เนี่ยเหมือนของจริงนะครับผมสวยมากครับ ตรงควันนะครับไม่ใช้ก็สามารถถอดได้นะครับเป็นแม่เหล็กดึงไว้นะครับผม ก็คุณลูกค้า สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ